อ่ะ พอดีว่า map นี้นะครับ แนะนำขึ้นมาที่หน้า Roblox พอดีนะครับ เห็นชื่อแล้วน่าสนใจนะฮะ ชื่อ map ก็คือ Chapter ที่ สาม นะครับ Playtime Mommy Long Legs Story นะฮะ แล้วก็ Daddy ด้วยนะครับ มีทั้ง Mommy Long Legs แล้วก็ Daddy Long Legs ด้วย Chapter ที่ สาม นะฮะ Roblox นี่เป็นเกมที่มาก่อนการนะ คือ trailer ของ Chapter ที่ สาม เนี่ยยังไม่มานะครับ ที่เป็น Official ส่วนใหญ่จะเป็น fan-made หรือไม่ก็เป็นแบบเอา Chapter ที่ หนึ่ง ที่ สอง มาตัดต่ออะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็บอกว่า Chapter ที่ สาม แต่ว่าของจริงเนี่ยยังไม่มานะครับ แต่ใน Roblox map มาแล้วนะฮะ Chapter ที่ สาม นะครับ ไม่ได้เป็น map ตามหาตัวละครนะ เป็น story นะครับ เป็นเรื่องราวด้วย อ่ะ มาลองเล่นดูหน่อย อ่า <laughs> นี่มัน chapter ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ สวัสดีทุกคน ฉันชื่อว่าเมดนะ สวัสดี ฉันชื่อโมโนโนเกะสี่สี่สาม ฉันว่าประตูน่าจะพาไปที่ไหนนะ ประตูไหน ประตูนี้เหรอ ออกไปเลยก็ได้มั้ง หาประตู หาโค้ด เปิดประตู แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่มันคือ chapter ที่หนึ่ง ข้างหน้าโรงงานเลยเนี่ย มีข้างนอกให้ด้วยฮะ ในเกมไม่มีแต่นี่มีมาให้ครับ เรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษแถมมา หาโค้ดเหมือนเดิมใช่ไหม มีมีดให้กัน <laughs> มีมีด Devil Sword Admin Hammer Quest หา morph สามอันที่ต่างกัน มี morph ด้วยเหรออันนี้ เห็นบอกว่าเป็น story ไง อ่ะโค้ดโค้ดในห้องนี้ รถไฟ เขียวชมพูเหลืองแดง เหมือนเดิมนี่ ห้องหายไปหมดเลยฮะของนี่อะไรเนี่ย มือ มือสีเขียว หยิบไม่ได้ จริงๆเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ เมื่อคืนคนเล่นประมาณ พันเจ็ดร้อย นะครับ เมื่อกี้คนเล่นประมาณ เจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อย เลยนะเมื่อคืน แสดงว่าน่าจะเป็น map ที่น่าจะมีอะไรนะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ chapter ที่สาม สองก็ไม่ใช่ มันหนึ่งเลยเนี่ย เขียวชมพูเหลืองแดงมาเปิดห้องนี้ เออ <laughs> มันคนละเกมกันนี่เหรอ อ่ะ เขียวโอ้โห ให้สีมาเยอะเลย ชมพู เหลืองแดง อ่ะฮะ ไหนอะ เอาเราเปิดโค้ดได้แล้ว ไหนประตู เยี่ยมไปเลย ประตูยังไม่เปิดเลยเพื่อน เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ เราอยู่ที่ไหน เดี๋ยวประตูยังไม่เปิดเลยเมื่อกี้ นี่มัน นี่มันห้องอันนี้ไม่ใช่เหรอ พีเจ ไม่ใช่เหรอ อันนี้เรียกว่า statue นะ มา chapter ที่สองเลย <laughs> เรียกว่าข้ามมาเลยฮะ เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งคือด้านนู้น ถ้าไฟติดเนี่ย เราห้ามเดิน เอ้ย เราเดินได้ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไฟติด ให้เราหยุด ถ้าไฟดับให้เราเดิน เริ่มเดี๋ยวนี้เลย ไฟดับให้เราเดิน ไฟติดห้ามเดิน แล้วไหน พี เจ พี เจ มาทางไหน เดี๋ยวนะฮะ พี เจ อยู่ไหนเนี่ย พี เจ <laughs> อะไรเนี่ย อ่ะฮะ แล้วเมื่อวานคนเล่นต้องพันเจ็ดเลยนะ โอเค โอเค เอ่อ เอ่อ อ่ะฮะ ไม่เห็นจะมี พี เจ เลย พี เจ อยู่ไหนครับ เอ้ยเอ้ยไฟติดห้ามเดิน ลืม เออไปทางไหนอะ อ๋อ นี่ไง เอ้า อันนี้คือผ่านแล้ว <laughs> พี่เท <laughs> อ่ะ มา เดี๋ยวนะ นั่น Daddy Long Legs อ๋อ Daddy Long Legs โอ้ เดี๋ยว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  เออ สวัสดี Mommy Long Legs สวัสดีครับ Daddy Long Legs วิ่งหนีจาก Daddy Long Legs ใช่ไหมเนี่ย <laughs> Daddy Long Legs ติดกล่อง มาสิ มา มาวิ่งมา วิ่งมา วิ่งเว้ยวิ่งเร็วไหมเนี่ย วิ่งเร็วไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็ได้ อ่ะฮะ พวกเราเห็น Daddy Long Legs นะเมื่อกี้ หยุดโกหกเหอะ อันนี้คือกลับมาที่ chapter หนึ่งนะ แล้วข้างหน้านี้ทำไมกลายเป็นคุณแม่ ฮักกี้หายไปไหน หาปุ่ม เดี๋ยวก่อน ฮักกี้หายไปไหนครับคุณแม่ ทำไมคุณแม่มา คุณพ่อมาด้วย คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบที่ตามหาโมเดลต่างๆนะฮะ ที่มี chapter ที่สามเข้ามา คือประมาณว่าทำไว้ก่อนเป็นแบบไหน อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า นี่ปุ่มใช่ไหมเนี่ย แต่ว่านี่คือเป็นเนื้อเรื่องเลยนะฮะ เราเจอทางออกแล้ว เจอปุ่ม ไม่ใช่ทางออก อันนี้เหรอ อ่าฮะ เป็น obby เฮ้ย obby ก็มา โอ้ ลาวา ระวังด้วยข้างล่างเป็นลาวา <laughs> เดี๋ยวนะ พีเจ นายกลายเป็นสะพานซะแล้ว โธ่ อยู่ดีๆกลายเป็นสะพานเฉย อ่ะ อือฮึ โอเค เป็นได้ทุกอย่าง ไปทางไหนเนี่ย อันนี้รถไฟมั้ยเหรอ รถไฟจมลาวา นี่ไง รถไฟจมลาวาครับ แล้วก็ Daddy Long Legs ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่มั่วๆมานะเนี่ย เราทำได้ อ่า ไปกันเถิด ไปไหนอะ อ่า เราติดอีกแล้ว อ่า ฉันลืมกุญแจไว้ในกล่องน่ะ โอเค เดี๋ยวเราตามหาเอง <laughs> ให้เราก็ใจง่ายนะ เพื่อลืมกุญแจในกล่อง เราต้องตามหา มี quest ด้วย ตามหา morph ของ Daddy Long Legs เพื่อลืมกุญแจไว้ในกล่อง มีพรมด้วยฮะ ในกล่อง ในกล่อง กุญแจ อ่าฮะ กุญแจอะไร เป็นการผสมผสานระหว่าง chapter ที่หนึ่ง ที่สอง โอ้ย Kissy Missy อ่าฮะ มาตั้งอยู่อย่างนี้ได้ไง มีเจ้าบรอนด้วย คุณ อันนี้หรือเปล่า นี่ไงกุญแจ เจอแล้ว อ่ะ อืม หยิบมา ขอบคุณที่ตามหามันนะ อย่าลืมกดไลค์ <laughs> อย่าลืมกดไลค์และกดถูกใจเกมด้วยล่ะ อย่าลืมจอยกรุ๊ปด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เกมจบแล้วเหรอ เอ้า อ๋อ เป็น demo ใช่ไหม ยังไม่จบ อยู่ๆก็มีแบบให้กดถูกใจด้วย เออ ฉากก็ไม่ตัดด้วยนะ ออกไปไม่ได้ฮะ จบแค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย แล้วที่ตามหา morph นี่คือตรงไหนเนี่ย ผมยังไม่เจอเลยนะ เห็นบอกว่ามีสามอัน เป็น morph ของตัวละคร Daddy Long Leg แล้วก็ตัวอื่นๆนะฮะ อ่ะ Daddy Long Leg มา เดินมา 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 เดินมาทางนี้ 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 ทางนี้ครับ มาทางนี้ครับ ทางนี้ครับ <laughs> มาแบบ T-pose ด้วยนะ เอา <laughs> กระโดดแค่นี้ เพื่อนยังตกเลยอ่ะ มันมี morph ไหมแถวนี้ แล้วถ้าเกิดหมดเวลาผมยังอยู่ตรงนี้ล่ะ ถ้าผมไม่เดิน หมดเวลาผมยังอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นไรไหม อือฮึ <laughs> อยู่ตรงนู้นก็ได้มั้ง โอเค ไม่ต้องกระโดดก็ผ่าน เอาเพื่อน <laughs> เพื่อนกองอยู่ข้างล่าง อ่ะ กลับมาที่เดิมฮะ มาหากุญแจ เนี่ยให้หา Daddy Long Leg Morph มันมีหรือเปล่า ไม่เห็นมี Daddy Long Leg เลย ลองหาดูก่อน โอเค เอากุญแจร่วง ผมชอบความที่แบบ ขอบคุณนะที่ตามหากุญแจให้ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ map ด้วยล่ะ เพื่ออัปเดต ไม่มีการบอกนะว่าอันนี้เป็น demo จบแค่นี้นะ ไม่ได้บอก โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ chapter ที่สามใน Poppy Playtime ใน Roblox นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ